หูฟังครอบหูที่มีฟังก์ชันต่างๆ มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Hi-Res Audio แอล แดก หรือว่าจะเป็น Adaptive เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวน Spatial Sound ฟังเสียงรอบทิศทาง และทั้งหมดนี้เนี่ยราคาไม่ถึงพันได้แบรนด์คุณภาพ UGREEN และนี่คือรุ่น HiTune Max ห้า ซี ครับ มาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆครับ รวมถึงด้านข้างที่สัมผัสกับหู ก็จะเป็นฟองน้ำเหมือนกันอยู่แล้วนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฟองน้ำที่คุณภาพค่อนข้างดีเนี่ยบีบไปนุ่มครับ แล้วก็คืนตัวได้ค่อนข้างเร็วมากเลย ตรงก้านหูเนี่ยก็สามารถยืดปรับระดับได้ครับ รวมถึงบริเวณหูนี่ก็พับเก็บได้แบบนี้ หรือจะพับเอียงมาแบบนี้เพื่อที่จะพักคอ เวลาที่จะพักฟังพักใช้หูฟังเนี่ยก็ทำได้ครับ ปุ่มควบคุมทั้งหมดจะอยู่ที่หูฟังด้านขวามือนะครับ จะมีปุ่มทั้งหมด สี่ ปุ่มที่จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่ม power รวมไปถึงปุ่ม เอ เอ็น ซี ครับที่เอาไว้ตัดเสียงรบกวน ตรงปุ่มนี้เนี่ยสามารถปรับเป็น game mode ได้ด้วยโดยการกดค้างนะครับ มีระบบ Hi-Res Audio ครับ รวมไปถึงตรงนี้ครับนี่ แอล แดก ครับ แอล แดก เนี่ยพูดกันง่ายๆก็คือ มันจะช่วยให้เราสามารถใช้หูฟังที่ฟังผ่านไร้สายแบบบลูทูธเนี่ยให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นครับ ระบบจัดการเสียงรอบข้างเนี่ยให้มากดที่ปุ่ม เอ เอ็น ซี ตรงนี้นะครับ มีให้เลือก สาม แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยก็คือไม่ได้เปิดอะไรครับ แบบที่ สอง ก็คือเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน เปิดแล้วเนี่ยเสียงเงียบกริบเลยครับ แทบไม่ได้ยินอะไรเลย ส่วนแบบสุดท้ายซึ่งเป็นแบบที่ผมชอบใช้อยู่เป็นประจำเหมือนกัน ก็คือเป็นการเปิดโหมดให้รับเสียงรอบข้างเข้ามาครับ ซึ่งปกติเนี่ยหูฟังครอบหูเนี่ยเวลาครอบหูไปเนี่ยก็แทบจะได้ยินเสียงอะไรเนี่ยน้อยอยู่แล้ว ซึ่งบางทีเนี่ยเราอยากฟังเสียงเพลงไปด้วย แล้วก็อยากฟังเสียงคนอื่นรอบข้างเราไปด้วยเวลาเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ช่วยได้ครับ ถ้าเกิดเปิดโหมดรับเสียงรอบข้างเข้ามานะ แล้วที่บอกไปครับเราสามารถกดปุ่ม เอ เอ็น ซี ปุ่มเดียวกันเนี่ยครับเพื่อที่จะเปิด Gaming Mode ได้เพื่อลดการ delay เวลาเราเล่นเกม หรือว่าจะเป็นเวลาเราดูซีรีส์ดูอะไรเนี่ยแล้วปากมันไม่ค่อยตรง แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เพื่อที่จะให้ได้อรรถรสที่มากขึ้นนะครับ เวลาเราดูหนังดูอะไรก็ตาม และสามารถดาวน์โหลดแอป UGREEN Home เพื่อปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเลยครับ นี่แอปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการตัดเสียงรบกวน ปรับ Equalizer จะเป็นคลาสสิกแจ๊สอิเล็กทรอนิกอะไรเนี่ยก็เลือกได้ตามสบายเลย Gaming Mode เนี่ยก็มาปรับในนี้ได้ ถ้าเกิดไม่อยากมากดปุ่มตรงหูฟังเอา รวมไปถึง Spatial Sound Effect เสียงรอบทิศทางเนี่ยก็มากดปรับในนี้ได้เหมือนกัน เออแต่ไอพวกเนี้ยก็ปรับที่หูฟังได้เกือบหมดนะ ยกเว้น Equalizer ที่ต้องมาปรับในแอปเนี่ย แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ เหลือๆ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงจากหูฟังตัวนี้ดูครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเสียงเนี่ยมันจะไม่ได้เท่ากับที่เราจะใช้หูฟังจริงๆของเราเนี่ยฟังอยู่แล้ว จากปัจจัยไมโครโฟนที่ผมใช้อัดหรือหูฟังที่คุณใช้ฟังอยู่ แต่ก็อยากให้ลองฟังดู
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม Fell in love on the under moonlight skies with you.
เป็นไงกันบ้างครับ เสียงก็ตามที่ได้ยินกันเลยครับ กับหูฟัง UGREEN HiTune Max ห้า ซี ตัวนี้ ใน range ราคานี้เนี่ยถือว่าตัวนี้เนี่ยสู้ตัวอื่นได้สบายๆ สีมีให้เลือกนะครับ กดดูและสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้าครับ ตอนนี้ราคาลงมาเยอะแล้วครับ ไม่ถึงพันจัดเลยครับ